สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งหน้าให้ทวดนะคะของย่านะคะวัย แปดสิบเจ็ด ปีนะคะ วันนี้แต่งหน้าไปกินหมากใครดูนะ <laughs> จะสวยขนาดไหนนะ มาชมกันนะคะ เอาทา ที่ก่อนนะ เจลแตงโม เพื่อความชุ่มชื้นของหน้าค่ะ จะไปกินหมาก หรือไปเล่นน้ำสงกรานต์ <laughs> หาเมื่อถอย
เมียน เมียนมาเอาหน้าใด
ว่าหาเมื่อเต้เราอะไรหาเมื่อถอย เล่นน้ำสงกรานต์ไป หมูใหญ่ไว้ก็กรึกกรึก
นี่ก็โอ้ยอ่ะ เอาเมียนมุนแถม มุนตุยตุย
เป็นรองพื้นของแตงโมอะค่ะ ทาเยอะเดี๋ยวมันขาวเกิน ผิวคนแก่ก็จะเป็นอย่างนี้ขระขระ แต่เราแก่ไปเราก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะ นางเอก นี้มันจะวันนี้จะเป็นนางงามแต่งโฉม เจ๊อะไร
เอ้
นะ เอามันเจ๊เลยดาว
มันแยกลาเด้
คือคือคือ ใจอยู่ โหมากแล้วนะตอนนี้ แป้งนิดนึงอันนี้ ไม่ต้องทาเยอะนะคะ โอ้ยแต่ตอนวัยรุ่นตอนวัยรุ่นเนี่ยสวยที่สุดแล้วนะ
อืม
เราวัยรุ่นล้อเลย นี่ก็ไม่ล้อจริงๆดิ้ง
เด้งเด้ อืม พอจริง
วัดมี เบาๆเบาๆ นะ หน้าเบาๆไปกินหมาก กากเพชรด้วย คิ้วก็จะเป็นสี ผ่านแล้ว ลิป
น่าทาย
เหมือนได้เหมือน อะไรเนาะ จะเริ่มไม่เป็น ห้ามนี่ก็ เบาๆเบาหมดเลย อ๋อนะรู้
อ๋อเฮ้ยใจเย็น
เฮ้ย
ใจเย็นเยอะนะ
น่ากิน
บัดกิบเงินกันมา คุณกิบมวยนั่นแหละ
ทำไม ของแป๊ะนะ
ไม่ ไม่ตั้งหรอก
แล้วนะคะเออมีเลือดฝาดนิดหนึ่งปากแดงจมูกแดงมีเลือดฝาดสวยไหมคะทุกคน อันนี้เป็นการแต่งตัวไปกินหมากนะคะ เลย อือหือ
ยายไม่มุจะเราหรอ
จะเลยสกุลเฮ้ย นะ สวยเหมือนกันเลยสองคน
มุ